ช้อปปิ้งค่ะทุกคน
Big one.
ซื้อกระถางกับดิน ได้กระถางกับดิน ดินถุงนะจ๊ะอยู่นี่ใส่ดินถุงปลูกต้นไม้ปลูกผักนะที่ไปปลูกโหระพากับกะเพราเนาะจ้ะเนาะในร้าน
We've not got one of these, have we?
No, we have the other one.
Yeah, you've got that one.
like Yeah, like this one.
Yeah.
Yeah. ซื้อของกันค่ะทุกคน
These aren't very good, actually.
This one บังเสาอะ
These ones are better.
เครื่องตัดกิ่งไม้นี่ค่ะทุกคนนางจะตัดเอาเม่นนะจ๊ะเนาะ
สวยมาก นี่ก็จะตัดเอา มันอายออกมาแล้ว เตรียมสุดทั้งสวนเลยจ้ะโอ้สวยงามมากทุกคน ต้นเล็กๆ Yes.
เอาอ้ายถอดเสียลูกจังก็งามเนาะมันก็สะอ่อนมันก็เสียดาย
I wonder if we should
Pardon?
Just. Oh, hi, good morning.
Hi.
Just got a jungle to attack.
Yeah.
A bit
นี่ค่ะทุกคน ป่าอันนี้นะป่าอันหอมมาจากเนาะอ่ะนี่มันก็จะตัดเอาไปจ้ะก็จะตัดเอาเอาไปกินนะจ๊ะเนาะโอ้นั่งได้หลายแล้วตอนนั้นจะกินเบิดปะบุตอนนั้นเป็นคนมักนะจ๊ะเนาะนั่นก็จะตัดเอาแล้วนั่นก็สิลกเอาต้นมันลกเอานี่จ้ะทุกคนเห็นไหมเอ่ยนี่เยอะมาก
อุ้ยมดมด
Hi.
I just say,
Hi.
if you get stuck for tools and you want to do something and you haven't got it, give us a shout, because I've got most things.
Okay, that's very kind of you.
Oh, thank you very much.
He's got my jackhammer at the moment.
Oh, is he? Yeah, they've been busy up there. Doing a good job, actually.
3 years Go round ours
Yeah, it looks nice. It does look good.
ขึ้นฮอดข้างฝาบ้านนางจ้ะนี่พุ่น
Dorothy ran theirs
โอ้ขึ้นหลายคัก นางจะลกเอาได้จ้ะบัดนี้
They're sort of 85 years old. They're in.
That's it. Well, it's going to be 85 years again after that, though, won't it?
Yes, they've had theirs.
จ้ะมันจะพาลกเอาต้นมิ้นนะจ๊ะเนาะอันนี้เป็นต้นพุ่มต้นไม้แต่ว่านี่มิ้น นางจะลกเอามิ้นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ <laughs> ขึ้นง่ายเลยหากมันจะนี่ มันลาม มันก็เกิดมาจากต้นใหญ่ๆ หอม เอาไปปลูกก่อนอ้ายจะ เอาป้านี่ออกมันเป็นต้นดอกกุหลาบกับต้น พาถอน มันพาถอนนั่น นี่จะโคนอันนี้ที่มันต้นไม้ หักเอา <laughs> นี่ที่เป็นต้นมิ้นเนาะจ้ะเนาะ นี่จะโคนออกมันสิกับปลูกติดแล้วจ้ะนี่มันสะระแหน่เนาะจ้ะเนาะมันง่าย นางตอนนางบ่อยากเอายอดมันเสียบเอานางสิเอาหากมันไปปลูก ให้มันได้ นี่จ้ะ ได้หากกันพร้อม บ่ต้องทุกคนเที่ยวก่อนนี่จ้ะบัดนี้นางเที่ยวก่อนนี่ โอ้ ลกเอานางบ่ไปกล้าปลูกใหม่เด้อจ้ะนางลกเอาต้นใหญ่ๆมันโลดนี่อวบๆอ้วนๆ ให้มันขึ้น เพราะว่าจั่งใดก็สิถอนต้นมัน อ้ายโอ้ยลืมมัดตัวมัน จ้ะพาดก พาลกเอาต้นมันมิ้นลกเอาต้นน้อยมันจ้ะ มันสิลกเอาแต่ต้นน้อยมัน มันก็ได้หานางสิไปปลูกนางสิไปลงกระถางนะจ้ะเนาะต้นมันงาม เดี๋ยวให้นางก็สิตัดออกนางก็สิตัด ต้นมันออกนางเอาหากมันลงนางก็สิตัดต้นมันออกแล้วให้มันแตกแหนงใหม่เนาะจ้ะเนาะให้มันแตกแหนงมาใหม่ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะทุกคนอันนี้นางก็จะเอาไป กินกับลาบ นางตัดได้หลายแล้วจ้ะตัดใส่ในกระถางไว้หลายแล้วเดี๋ยวไปซอยอ้ายเฮ็ดงาน ดอกไม้กำลังงามเลยค่ะ สองตายาย กับบาร์บีคิวปิ้งย่างเนาะจ้าเนาะง่ายๆสบายๆ พูนมื้อนี้บ่เอาโต๊ะมาเด้อจ้า มื้อนี้บ่เอาโต๊ะมา So far.
Yeah.
Very good.
It's all sea, sunshine, like this. Shop for 4 weeks. It's lovely. This road I have it's certainly very healthy.
<laughs> บ่ได้เอาเก้าอี้ออกมา เล่นพากันนั่งอยู่ริมนี่เลยจ้ะนี่บ่พากันเอาโต๊ะออกมานั่งมื้อนี้สิไปเข้าไปกินข้าวข้างใน กินข้าวข้างในบ้านจ้ะแต่ว่าย่างไก่ก่อนบาร์บีคิวไก่บาร์บีคิวไก่
What's white in Thai?
ขาว สีขาว
สีขาว
<laughs> ขาเบิ่งขาแล้วขาว
สีแดง
สีแดง เออ ตากแดดแล้วเพิ่นขี่จักรยานเนาะ bicycle แดดดีจ้าช่วงนี้แดดดีดีเพิ่นไปขี่จักรยานกับลูกชายมาถึงแดงไปเบิดเลยจ้านี่แดง ขาก็ยังขาวอยู่เบิ่งนางก็แหล่ๆคือเก่าจ้านี่ <laughs> คิดฮอดบ้านเนาะจ้าเนาะคิดฮอดบ้าน แต่ว่าแดดดีอยู่ แดดดีก็จริงอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ร้อนบ่สู้บ้านเราจ้าก็แดดแบบ แดดร้อนแต่ว่าก็อากาศก็เย็นเย็นจักหน่อย อากาศเย็นนิดนึง แต่ว่าก็ใส่กางเกงขาสั้นได้ เพิ่นว่า อั่นนางใส่กางเกงขายาวเนาะใส่ขายาวจนชินหลายแบบว่าบ่ใส่ขาสั้นจักเที่ยเนาะจ้าเนาะเพิ่นเลยว่า summer แล้วว่าซั้น <laughs> บอกว่า summer แล้วนะเราต้องใส่อั่นกางเกงขาสั้นว่าซั้นว่า <laughs> เพราะว่าฝรั่งเขาเจ้าใส่ขาสั้นใส่สายเดี่ยวเบิดแล้วจ้าช่วงนี้เนาะอั่นมันร้อนมันเริ่มร้อนแล้ว คนมาทะเลหลายหลายจ้ะคนจอดที่จอดรถนี่เต็มไปเบิดเลย คนมาเที่ยวหลาย จนสิบ่มีหม้องจอดรถ Talk about the beach I said full of people.
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม <laughs>
No, ไม่เข้าใจ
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 ไม่เข้าใจ นางให้เบิ่งดอกไม้เนาะจ้าเนาะ อันนี้กำลังขึ้น กำลังงามจ้า ตอนแรกนางสิเอาออกแล้วเด้ ตอนแรกนางว่าสิเอาออกสิตัดถิ่มแล้ว ตอนแรกมันขึ้นมาแบบนี้ล่ะ ขึ้นมาเป็นยอดแบบอ่อนๆจั่งซี้ล่ะ ยอดแบบว่า โอ้ ดอกอิหยังวะ นางก็บ่เคยเห็นเนาะ ตอนแรกก็ว่า เออ ชั่งใจอยู่ว่า เออ มันสิเป็นดอกอิหยังน้อ บัดทีนี้เห็นอยู่บ้านใดบุ ไปย่างออกกำลังกายเนาะจ้า ไปเห็นอยู่ผ่านอยู่หน้าบ้านเขาเจ้า มันถูกแดด มันถูกแดดก่อนหมู่ที่ใดบุ นางก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มันออกดอกจั่งซี้ล่ะ นางก็เลยว่า เอ้า คือต้นกันกับอยู่บ้านแท้ว่าซั้น นางก็คิดเนาะ นางก็เลยว่าเอาไว้ก่อนนะ เลยบอกอ้ายจ่งไว้ก่อน อันนี้จ้า มันก็เลยออกมาเป็นนี่ล่ะจ้า เบิ่งงามงาม นางก็สะออน พู้นน่ะ โอ้ย งามหลายจ้า งามหลาย อันนี้เป็นเก้าอี้เก่า เก้าอี้โต๊ะไม้เด้อจ้านี่ เก้าอี้โต๊ะไม้ อันโต๊ะไม้ เอามาเฮ็ดเป็นฟืนเบิดแล้วจ้า อันนั้นตอกออกเป็นฟืนเบิดละ นั่งเบิ่งใจเบิ่งอ้ายนั่งท่าใด จะได้ <laughs> เบิ่งหน้าเราแดง <laughs> สีแดงนะ on your face สวยไหม สวย <laughs>
Beautiful shit.
Beautiful
<laughs>
<laughs> เว้าผิดบ่ได้เด้อจ้า เว้าผิดบ่ได้ ถามว่า งามหรือ อิหยังก่อ เขาเอิ้นสวยหรือซวย ว่าซั่น เราถาม นางเลยว่าสวยเลยว่าจั่งซี้ ฝรั่งเว้า ห้ามเว้าผิดเด้อจ้า คำเดียวกัน แปลได้สองแบบ <laughs> ให้ออกสำเนียงให้มันถูกเนาะจ้าเนาะ เนี่ยจ้า จักโมงแล้ว What time is it baby?
6:45.
6:45 อีก 15 นาทีทุ่มหนึ่งจ้า แดดก็ยังจ้าคือเก่าเลยจ้า เบิ่งแดด อู้ย แดดร้อนจ้า ตอนนี้ก็สิประมาณ 3 ทุ่มเนาะจ้าเนาะ พระอาทิตย์ตกดิน ยังมีแดดอยู่จ้า 3 ทุ่มยังมีแดด เดี๋ยวคลิปนี้นางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> หน้าแดง มื้อนี้จะบอกว่าเอาต้นสะระแหน่ออกอยู่หน้าบ้านเนาะจ้าเนาะ แดดส่องอยู่ทางหน้าบ้าน ร้อนหน้านี่แดง <laughs> แหล่ๆที่ก็แดงได้อยู่เด้อจ้าหน้านางนี่ <laughs> แต่ว่าอ้ายนี่ขาวหน้ายังแดงอยู่ บ๊ายบาย